สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามา ชม นี่เจดีย์ บนเขา มาเดินเล่นวันนี้เป็นวันหยุดของครอบครัว พาลูกพาเต้ามาเดินเล่นนะ ขึ้นมาสูงมากเลย นี่ ลูกก็ขึ้นไปตรงนี้แต่แม่ไม่ขึ้น นู่นข้างบนนู่น นี่ เขาก็จะมานั่งเล่นกันอยู่นี่ แดดร้อน เดี๋ยวก็ออกเย็นๆหน่อยๆ นี่ตรงนี้เป็นทางเข้า นู่นเขาจะขึ้นไปนู่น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  สามีกับลูกสาวลูกชายก็ขึ้นกันไปบนนู้น นู่นขึ้นไปบนนู้น นู่นเห็นนะ <laughs> นู่นลูกชายเห็นขาวๆนู่น <laughs> ลูกชายลูกสาว <laughs> ไอ้ไป ทำคำลานี่แหละ นี่เขาวิ่งกี้ให้เขาบายบายให้อยู่ ข้างบนนู้น อย่าฮับกระเซน นี่ เขาอยู่นู่นตาอิสตาได้อิสตา คอมอุนเดินแล้ว นี่ คนเยอะเลย ขึ้นมาบนเขาสูงมาก